เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมในวันนี้จะไป แจกของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงร่วมกันนะวันนี้นี่สามรายด้วยกันเนื่องในวันเกิดนะโยมนะสาธุ ช่วยทั้งนี้ อ่ะตอนนี้ ไหน โยมยายอยู่ไหม <laughs> ตัวเล็กไปเรียนเหรอ อ๋อ อ่ะ อ่ะ อ่า อ่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่ะแล้วจะมา
เปิดไฟหรือเปล่า
ไม่ต้องก็ได้
ไฟหน่อย
เป็นยังไงบ้าง อ่ะ เอาวางตัวไหนได้ ข้างล่างก็ได้เนาะ จ้ะเอาเอ๊บเอาของมาช่วยเด้อ อ่ามาเยี่ยมมาเยียน สาธุสาธุ อ่ะ อ่ะอันนี้ไว้เปิดซื้ออะไรเด้อ อ่ะสาธุสาธุหายไวๆหายไวๆ พูดไม่ได้เหรอ เนาะมันมันแข็งหรือมันยังไงลิ้นมันแข็งเหรอ
เป็นบางคำ
อ๋อเหรอ อืม
เขาไม่ค่อยไปนั่งรถนั่ง
กี่ติด ติดนานหรือยัง
ปีนึงแล้ว
ปีหนึ่งแล้วเนาะ
ตั้งแต่ห้าหกมีนา
อ๋อ อืมจ้าเออไปได้แข็งแรงจะได้ไปเที่ยววัดได้อ่ะตอนนี้ก็จะมาเยี่ยมบ้านหลังที่สองผู้ป่วยติดเตียงแกติดกี่กี่ปีแล้วเนี่ย ติดเตียงกี่ปีแล้ว
ห้าปีแล้วมั้ง
โอ้โห
จะสี่ปีแล้วอ่ะ
สี่ปีนะโยมนะที่นอนป่วยติดเตียงซึ่งก็มีโยมแม่กานะคอยดูแลนะไม่รู้ว่าคนป่วยกับคนคนดูแลใครจะไปก่อนกันนะ
คนดูแลไปก็แน่นอนเลย
ผู้ใดจะไปก่อนกัน
โอ้ยอาจารย์
นะโอ้อ่ะก็มาช่วยเหลือเบื้องต้นนะโยมนะนะวันนี้วันคล้ายวันเกิดนะติดตามเข้ามา
ลืมตาลืมตา
บ่มีอย่างมาหลายดอกอย่างหน่อยได้มามาฝากมาเยี่ยม จ้ะ
คนจะเป่าแย่ๆก็คนป่วย
แมนอยู่ อ่ะบ่ได้ใส่ซองเด้อ
โอ้
อ่ะช่วยเหลือเผื่อเป็นขนาดกาไฟเอา
จ้าจ้าจ้า
จ้ะสาธุสาธุ อ่ะอารับนี่แน่เอาอารับนี่แน่ อ่ะ เด้ออ่ะ
โอ้ยนั่งบ่ได้ดอกเด้อ
บ่ยื่นเอาอะไรแหละอ่ะสาธุอ่ะเป็นกำลังใจเด้อสาธุสาธุเนาะ
นั่งบ่ได้เลยล่ะเนี่ยนั่งได้แต่กระโต๊ะ
ซอยเท่าติ บ่
ก็อย่าง
น้ำแอวว่ะเป็นน้ำแอวว่ะ
มันเบิดแล้วไปเนี่ยขาเขอได้สั้นไปเบิดแล้วตอนเช้าๆนี่ก็
บ่ อ๋อ
คันบ่เฮ็ดให้ก็จะยังไหนก็ซักผ้าให้ทุกมื้อผ้าเนี่ยเสียเนี่ยอืม
แมนอยู่ อ๋อ
ที่ละจับ
เพิ่นใส่แพมเพิร์สบ่
ฮะ
แพมเพิร์สบ่นี่
ใส่
แพมเพิร์สเบอร์ใส่หยัง
นี่ละนี่ละใส่อันนี้ละใส่แพมเพิร์สใส่เนี่ย
ใส่หยังเนี่ย M หรือ L
จัก
เออเบอร์ L เนาะ
เออเออเออเนี่ยเนี่ย
อ่าซื้อ L มาฝากเด้อ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้ะ เด้ จ้ะ สาธุสาธุ
อืมยุ่งซิละจับ
โอ้ย ไหน
อยู่ยังไหนก็ยุ่งสิละ
เนาะ
ต้องจับบางทีนานนานแล้วก็พลิกอาหารมาจังซี่
อืม
โอ้ยก็ยังว่าจักว่าเฮ็ดจังไดจังซี่
อืม
ไปง่ายๆได้แต่สี่ปีคนเป่าที่ตายเนี่ย
อืม
จนได้ไปเข้าโรงพยาบาล เขาบอกกระดูกสันหลัง
เหรอ
ยุ่งสิละ
โอ้ยเนาะ
หิวกับบ่บอกอิ่มกับบ่บอก
อืม อืม
ตายก็ออกแล้วที โอ้ยนึกว่าไปแล้วมั้งทีเหลืองบ่ต้องทีปล่อยปล่อยไปเลยลงดูสิเฮ็ดจังไดบ่บ่ไปเพิ่นเขียนให้มาตรงให้ทำตามเพิ่นน่ะ
ติดตั้งสี่ปีแล้วเนาะโอ
โอ้ยยัง้ว่าอยู่
ย กรรมของ
บ่จักว่าเฮ็ดจังได
ของของ กรรมของเพิ่น
อืม
ยิ่งก็กรรมของเพิ่นกับกรรมของเฮาที่ผู้ผู้ดูแลนั่นแหละ
นั่นแล้วคันบ่มี
ไปใส่ก็บ่ได้แล้วเนาะอืม
ถ้าบ่มีคนคนนี้นะโอ้ยไปบ่ได้ดอกไปไปบ้าน ไอ้ตุ๋ยบ้านเย็บเป้านี่เป็นปีสองปีบ้านเย็บเป้าเนี่ยไปบ่ถึง
นะ จะมีตั้งแต่
อ่า
นะญาติโยมนะใครจะมาช่วยกันเด้อนะมาช่วยกันในอ่าคนละนิดคนละหน่อยเนาะ
คือ เขาไปกันเออไปวัดไปวัดไปได้เลยนะเออ
นะเพื่อจะมาช่วย นะ ก็สี่ปีที่ติดเตียงอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากจะช่วยนะอ่า
เออ
โยมเมกา นะในการภาระต่างๆที่จะดูแลต่างๆเนี่ยทั้งทุกอย่างทั้งแพมเพิร์สทั้งอาหารการกินทั้งค่าน้ำค่าไฟคุณโยม
เนี่ย ทุกอย่างอะนะเออ เออ
นะก็ยังไงติดต่อมาในเพจธรรมะสุขใจให้ปัญญาอาตมาภาพได้
ไม่เลย ครับถ้าไปซื้ออย่างกับพุ่นไอ้ไอ้กับไอ้นุ่นพุ่นอะซื้อให้ซื้ออย่างกับพุ่นอะไปไหว้หรอก
เหรอ อ๋อ
ไปเขาไปซื้อ
อ่ะจังสันเดี๋ยวไปต่อกันเด้อ
จ้าจ้าขอบคุณได้หลายเด้อ
จ้าจ้าเจริญพรจ้าสาธุสาธุเดี๋ยวจังสันได้จะซื้อแพมเพิร์สมาให้
จ้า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 ขอบคุณได้หลาย
จ้าเจริญพรจ้าสาธุ